สวัสดีโยม เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูร้าน ร้านอะไรเอ่ย ร้านอะไรเอ่ย คุ้นคุ้นไหม
นี่ดิถ่ายคลิปอยู่เหรอ
นี่พามาดูร้านขนมจีน บีบสดกัน บรรยากาศร้าน ยัง ยังคือเก่า ยังเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือร่มรื่น อันนี้พาพีมาดูร้าน เดี๋ยวสึกออกมาแล้วจะทำใหม่ ทำเป็นซุ้มเป็นซุ้มเลย ฮะ
พี่พีก็ที่นั่งของพี่พีก็ดีเหมือนกัน
บรรยากาศดีมากเลยครับ
แต่ก็เจ็บตูดเลยนะตอนนั่งอะ
ทุกคน อันนี้ก็พระพีก็จะตัดนะครับ ตัดให้มันเป็นรูปเป็นร่างสวยๆ อันนี้เป็นถัง ถังที่ใส่หม้อขนมจีนที่เราบีบ นี่หน้าร้านเรา
หน้าร้านของพี่พีก็ว้าวพี
ข้าวก็ยังไม่ได้เกี่ยวเลยเนี่ย
ถ้าจะเกี่ยวก็น่าจะวันที่เจ็ดละมั้ง
เดี๋ยวรอดูกันนะครับทุกคนว่าร้านจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมหรือไม่เยอะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกัน ว่าร้านจะเปลี่ยนไปเยอะไหม อันนี้พระพีก็จะถ่ายให้ดูก่อนตอนแรกว่า จะเปิดร้านใหม่เนี่ยจะทำยังไง นี่ เดี๋ยวพระพีก็จะถ่ายให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ
จะไปดูคลิปพี่พีนั่นแหละ
บรรยากาศ เดี๋ยวพระพีก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝาก
ใจลืม
ติดตามช่องบ่าวพีด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่องเดี่ยวแล้ว
ที่หนูที่นี่